ยังอยู่ที่ข่าวคราวของสมาคมกีฬาต่างๆที่เข้าร่วมกีฬาซีเกมส์นะคะท่านนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยท่านก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมนักปั่นทีมชาติไทยในประเภทถนนที่จังหวัดนครนายกค่ะแล้วก็มีการเร่งแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับนักปั่นด้วยค่ะส่วนความหวังก็ยังคงมั่นใจนะคะว่าเรามีอย่างน้อย6เหรียญทองแน่นอนค่ะ พาไปที่วังยาวริเวอร์ไซด์รีสอร์ทที่จังหวัดนครนายกค่ะพลเอกเดชาเหมกระศรีท่านนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยวันนี้ได้เดินทางไปเยี่ยมพร้อมกับให้โอวาททัพนักกีฬาจักรยานทีมชาติไทยชุดสู้ศึกซีเกมส์ครั้งที่ 33 ในประเภทถนนนะคะทั้งทีมชายและทีมหญิงที่เก็บตัวฝึกซ้อมเตรียมสู้ศึกมานานกว่า 6 เดือนแล้วค่ะ ท่านนายกสมาคมกีฬาจักรยานท่านได้มอบกระเช้าผลไม้พร้อมกับให้โอวาทให้กับบรรดานักปั่นด้วยนะคะขอให้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีนอกจากนั้นค่ะมาด้วยสายมูค่ะมีการมอบสายสิญจน์จากวัดวังคำด้วยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจพร้อมกับเปิดโอกาสให้กับนักกีฬานะคะว่าคนไหนมีความต้องการยังไงสำหรับคนที่ยังขาดหรือว่ามีปัญหาอะไรก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้นซึ่งนักปั่นส่วนใหญ่ก็ขอเรื่องของการสนับสนุนอุปกรณ์ที่จะใช้จัดการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโซ่ของเฟืองยางล้อรถจักรยานยนต์รถจักรยานที่สึกหรอในการฝึกซ้อมนั่นเองค่ะ
ครับ ซึ่งนายกสมาคมก็บอกว่าวันนี้มาทั้งให้โอวาทและมารับฟังปัญหานะครับโดยเฉพาะเรื่องอุปกรณ์ซ้อมที่นักกีฬาต้องการ ก็ได้มีการเร่งจัดซื้อและโดยใช้งบสมาคมจ่ายไปก่อนนะฮะเพื่อให้นักกีฬาได้ซ้อมแบบสมบูรณ์ที่สุด ส่วนความหวังตั้งเป้าอย่างน้อย 6 เหรียญทองครับ
ก็มาดูเรื่อง ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเราจะแก้ยังไงเช่น อุปกรณ์บางตัวเนี่ย ในขณะที่ฝนตกเนี่ยมันก็อาจจะมีการชำรุดบ้าง แล้วก็มาถามนักกีฬาว่า เขาต้องการอะไร เรื่องอุปกรณ์ สิ่งที่ได้รับก็คือเรื่องของโซ่เฟือง แล้วก็ ไมค์ ที่เขาจะต้องควบคุมในการขี่ อันนี้มันจะเป็นปัญหาคือโดนฝนแล้วมันจะเสีย ก็เลยสั่งซื้อโดยเร็วนะครับ แล้วก็ต้องให้ทัน ที่เขาจะแข่ง ตอนนี้เราหวังจากดาวฮิล2เหรียญ BMX 2เหรียญ แล้วก็ถนนเนี่ย เราคาดไม่1ก็2นะครับหรือมันอาจจะได้มากกว่านี้ก็ สุดแท้แต่ แล้วก็ในลู่เราหวังไว้อีก1เหรียญ ประมาณนี้ ไม่มีอะไร ที่มัน เกินความสามารถเช่น อยู่ที่หน้างานที่ผมบอกอ่ะอย่าให้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเลยในระหว่างขี่ แล้วก็อย่าไปล้ม เก็บตัวให้ดีถึงวันแข่ง ก็เป็นไปตามนี้แหละครับไม่มีน้อยกว่านี้
หนูคิดว่าเราค่อนข้างจะได้เปรียบทั้งทีมชายทีมหญิงเพราะว่าเราซ้อมที่สนามจริงแล้วก็เราอยู่ในภูมิประเทศที่เป็นสนามจริงเลยค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ท่านนายกประกาศไว้ว่าเราต้องไม่ประมาทค่ะเรารู้เขาแต่เราไม่รู้เราเพราะว่าคนอื่นเขาก็สามารถพัฒนาได้เหมือนกันเพราะว่าเราก็ทำในทุกๆวันให้เต็มที่ซ้อมตามโปรแกรมที่โค้ชวางไว้ให้หนูเชื่อว่าถ้าเราทำตามโปรแกรมใน 100% หนูว่าทุกๆคนนะคะก็จะพัฒนาแล้วก็สำเร็จไปในเป้าหมายของตัวเองค่ะ
สำหรับการแข่งขันจักรยานในซีเกมครั้งนี้จะมีชิงทั้งหมด 17 เหรียญทองนะครับ เป็นประเภทถนน 7 เหรียญทอง BMX 2 เหรียญทอง เสือภูเขา 3 เหรียญทอง แล้วก็ในประเภทลู่ชิง 5 เหรียญทองครับ